นะฮะ3นักเตะของ SCG Muangthong United คนใหม่นะครับที่เมื่อสักครู่นี้เพิ่งไปแถลงข่าวกันมานะครับผมแนะนำตัวกันสักนิดหนึ่งฮะ
โป้ครับ
สวัสดีอะไรนะฮะ
โป้ครับ
ปีโป้นะสีโรดนั่นเองนะครับต่อไปครับ
ครับปกิจครับ
คุณประกิตครับผม
ตะกี้อยู่นี่เห็นอย่างนี้
คุณประกิตครับท่านต่อไปครับ
เอสสิงห์ครับทศวรรษครับ
ไปไหน
ปิงครับผมเป็นไงฮะเห็นบอกว่ายังไม่ได้นอนกันเลยใช่ไหม3คน
นอนแล้วครับแต่ว่าต้องนอนบ่ายอีกครับ
ต้องนอนกันตอนบ่าย
ครับผม
เพราะว่าเมื่อคืนไปไหน
แต่เช้า
เมื่อคืนไปเที่ยวไหนกันมาบ้าง
ไม่เช้าตื่นเช้า
ไอโป้ไปราชดามา
ไปทำบ้าอะไร
ถามคนเลยดีกว่ากับบ้านหลังใหม่แห่งนี้ SCG Muangthong United ครับคนนี้อาจจะเป็นบ้านหลังเก่า นะอยู่มาก่อนแล้วและกลับมาบ้านหลังเก่าอีกครั้งเป็นไงฮะความรู้สึก
ก็ดีใจครับดีใจที่ได้กลับมา
ฮะ อยากร้องไห้เพราะว่าอะไรฮะ
ต้องให้ทำไม
โป้นั่งทับตีนทับตีนทับตีน
อ๋อจริงเลย
ปีโป้รู้สึกยังไงฮะบ้านหลังนี้บ้านหลังใหม่ SCG
ก็ดีใจครับก็ ผมรู้สึกว่ามีความอบอุ่นอยู่ซ่อนอยู่ตั้งแต่ผม มาแข่งในนามอุบลแล้ว
ปิงนะปิงเป็นไง
ดีใจครับแล้วก็ตื่นเต้นที่เขาเรียกว่า
ฉันก็ตามจริง
ได้มาอยู่สโมสร ที่ใหญ่ ที่สุดของประเทศไทยได้ก็ รู้สึกตื่นเต้นที่ได้ซ้อมกับพี่กี้ที่มีฝีมือได้พัฒนาตัวเองด้วย
โอ้โหเอาถามความสนิทในทีมดีกว่า
มีหมดครับสนิทหมดครับ
ปีโป้ มีใครสนิทที่สุด
มันก็สนิทกันหมด
ประกิตสนิทกับใครที่สุด
สนิทที่สุดก็เป็นมุ้ยที่หนึ่งตัง
ตอนนั้นคืออยู่กันมาตั้งแต่สมัยก่อน
อ๋อ ใช่ครับอยู่ตั้งแต่ สมัยเรียน
สนิทนี่คือยืมตังค์กันได้เลยว่างั้น
ยืมไม่เคยเหมือนกัน
ได้ด้วยนะ
ได้ด้วยเหรอ
ไม่กี่บาทไง30-40 บาททวงเดียว
มุ้ย แล้วโป้อะ
ครับก็สนิทหมดแล้วครับ
กับใครบ้าง
ถามเขายังสนิทกันไหม
เฮ้ยเดี๋ยวนี้พูดที่หูลั่นเหรอ
ที่สุด
มันก็สนิทเราอย่ามีความไม่สนิทเราต้องเท่าเทียมกันนี่
สุด ใครมีใครไหมสนิทที่แบบไอ้นี่แบบดีเลยยืมตังค์ได้เดือดร้อนอะไรเงี้ย
ไม่ค่อยยืมครับ
ไม่ค่อยยืมอะไร
ไม่มีก็อดเอาดีกว่า
ขโมยขโมย
ไม่มีก็อดเอา
ไม่นึกว่าขโมย
เน้นขโมย
เน้นขโมยมีไหมใครที่แบบเรารู้สึกว่ามันเนี่ยคนนี้มันเราสนิทที่สุด
ผมก็ความรู้สึกผมนะจะไม่รู้เขาสนิทผมไหมแต่ความรู้สึกผมก็อยากสนิททุกคน
อย่างทุกคนไม่มีพิเศษไม่มีสัมพันธ์พิเศษอะไร
เพราะผมเปลี่ยนคู่นอนไปเรื่อย โถสอง
เอ อแล้วปิงอ่ะ
พี่เย็นครับใจเย็น
ใจเย็นมงคลทศกาย
ครับผม
คือดราม่าแน่
ทำไมถึงสนิทกับเขาอ่ะเพราะว่า
ก็อยู่ทางวิ่งมาด้วยกัน
อ๋อเคยไปบ้านเขาอ่ะสนิทอ่ะ
อยู่ที่เดียวกันครับบ้านครับ
จริงเหรออยู่ที่ขอนแก่นเหรอเฮ้ยที่ไหนนะ
ไม่ใช่บ้านที่กรุงเทพ
อ๋อกรุงเทพแล้วเคยไปบ้านต่างจังหวัดเขาป่ะผมเคยไปรายการสปอร์ตเทที่
ยังไม่เคยไปเลยพี่
ไปกินแมลงมาเลยแม่เขาเอาแมลงมาเลี้ยงเอาแมงทอดแมงทอดไปเข้าปงเข้าป่าเข้านามาแล้วมงคลสนิทกับมงคลโอเค
แมงทอดนะ
อ่ะเดี๋ยวสุดท้ายให้ฝากนิดนึงแล้วกันสำหรับแฟนๆ SCG เมืองทองยูไนเต็ดทำไม
ก็ฝากแฟนบอล
กินขึ้นนะ
คือนี่ดูไซส์ใช่ไหมที่ก้มไป ที่ก้มไปนี่ดูไซส์
จะดูไซส์แต่กลิ่นมันตีขึ้นหน้าครับ
อ๋อ ก็ <laughs>
ครับผม
คนถ่ายชอบ
ชอบ
ก็ สำหรับแฟนบอลเมืองทองนะครับช่วยเชียร์พวกเราด้วยก็ พวกเรามากันเนี่ยก็
ไอ้พวกมึงไงไอ้พวกมึงไงไอ้พวกมึงไง
ผมกำลังจะใช้คำว่าพวกมันสนิทสนมกันเกินไป
ครับผม
ก็ยังไงก็ จะทำผลงานให้ดีที่สุดครับแล้วก็ผมจะ ทำงานให้หนักกว่าเดิมเป็นเท่า2เท่า3เท่าเลยครับ
มีอะไรจะไปพูดใกล้ๆกล้องกับเหมือนใจเย็นเข้าไหมมงคล
ไม่เป็นไร
อ่ะ อังกฤษนะครับ
ก็
นะ
ยัง
อ๋อ
ก็ ฝากเนื้อฝากตัวครับ
ฮะ
ก็ยังไงก็เข้ามาเชียร์กันเยอะๆครับเรา
จะเขินอะไรเจ้าเนี่ย
จะพยายามเก็บชัยชนะเพื่อแฟนบอลทุกเกม เพื่อเป็นแชมป์ให้ได้ในปีนี้
โอเค เฮ้ยสุดท้าย
ครับก็
จัดไป
ให้เข้ามาเชียร์เยอะ
ครับ
เพราะว่านักเตะทุกคนก็เต็มที่ครับเพื่อ พาสโมสรไปอะไรได้แชมป์ประสบความสำเร็จอะไรนี่ผมพวกผมก็เต็มที่ถ้ามีเสียงเชียร์ครับ
นะก็ต้องการกำลังใจจากนักเตะคนที่ 2นั่นคือกองเชียร์ทุกท่านนั่นเองนะฮะขอบคุณด้วยนะทั้ง4ท่านเลยทั้งชาวนะครับปิงแล้วก็ปกิจแล้วก็ปิโป้นะขอบคุณมากครับ
ครับ ครับผม ขอบคุณครั บ
สุดยอด
ทุกคนโอ้เจ็บอีกแล้ว
ด้วยถ่ายรูปหน่อย